สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องครับผมมื้อนี้มาพบพ้อกันกับช่องสายอีสานชวนกิน ชาแนล คือเก่าเด้อพี่น้องเด้ออ่ามื้อนี้พาพี่น้องมากินนี่ครับ เมนู ลาบหมูครับ ลาบหมูล้วนๆพี่น้องลาบหมูแบบบ่ได้ใส่อ่าพวกตับพวกหยังมานำเนาะพี่น้องเนาะผักเข้าก็มีมื้อนี้ต้มหน่อไม้ครับต้มหน่อไม้ก็มีแตงแล้วก็มีผักกาดขาวแล้วมีถั่วทำนี้เนาะครับเนาะผักบ่ค่อยหลายครับมื้อนี้ ก็ก่อนอื่นพี่น้องเข้ามารับชมแล้วนะครับเด้อก็ฝากพี่น้องนะครับเนาะก่อนออกไปก็กด Subscribe นะครับเนาะกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อเพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำทำทำคลิปต่อๆไปให้พี่น้องเขาได้ติดตามได้รับชมกันเนาะครับเนาะ ก็จังไดก็เด้อพี่น้องก็ฝากนะครับก็ฝากอ่าขอบพระคุณนะครับขอบขอบพระคุณพี่น้องหลายๆนะครับเด้อ ที่เขามาให้กำลังใจอ่าด้วยดีตลอดมานะครับเนาะ ก็ขอบพระคุณ เอฟ ซี เก่านะครับ เอฟ ซี ใหม่นะพี่น้องเนาะที่เขามาแล้วนะครับเด้อ เอฟ ซี ใหม่เขามาเบิ่งแล้วนะครับเนาะก่อนออกไปก็ฝากนำเลยครับเด้อฝากกดอ่า Subscribe นะครับเนาะ กดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อเพื่อจะได้เป็นกำลังใจอ่าทำคลิปต่อๆไปเนาะพี่น้องเนาะก็ ขอฝากอีกเรื่องนึงเด้อพี่น้องเด้อก่อนจะมากินลาบหมูนำกันแซ่บๆแล้วพี่น้องเนาะอ่าสามทุ่มครับทุกมื้อเนาะพี่น้องเนาะอ่าผมก็จะอ่าขึ้นเวทีนะครับเนาะไลฟ์สดพี่น้อง แต่พี่น้องมาว่างบ่ทันนอนนะครับเนาะช่วงเวลาสามทุ่มถึงสี่ทุ่มนะครับก็ให้พี่น้องฝากพี่น้องเขาไปให้กำลังใจนำด้วยครับเด้อก็ขอบพระคุณล่วงหน้าครับผมกลับมาพี่น้องมาเว้าหลายครับมากินข้าวเหนียวโอ้เอ้มากินลาบหมูนำกันนะครับเนาะกับข้าวเหนียวห่อๆเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บๆนำกันครับ กับข้าวเช้าเด้อพี่น้องเด้อข้าวเช้าครับข้าวเช้า <laughs> มาพี่น้องมาโอ้มีลูกโดดพร้อมเด้อพี่น้องเผ็ดๆเลยมื้อนี้ ข้าวเหนียวกับเหนียวสมซื่อพี่น้องผมข้าวเหนียวผมเอาตั้งไว้ข้างล่างเนาะครับเนาะขออนุญาตตั้งไว้ข้างล่างครับผม ลาบหมูครับ มาแซ่บๆเหมือนกันเด้อพี่น้องเด้อ ลูกโดดนี่ไงเด้อพี่น้อง คำยังไงเลยครับ มันแซ่บมากพี่น้อง หมูบดกับจีอันนี้อย่างแน่นอนพี่น้อง อันนี้เป็นหน่อไม้ถุงครับหน่อไม้เขา หามาเขามาหนึ่งใส่ถุงไว้เนาะพี่น้องเนาะ อ่าช่วงหน้าแล้งบ่ไอ้หน่อไม้บ่บ่เกิดเขาก็สามารถเอามาแกงได้พี่น้องแล้วนี่ผมเอา เอามาต้มครับ ต้มกินกับลาบหมูนะครับ ทำยังไงพี่น้อง ผักกาดขาวครับ ผักบุกหลายพี่น้องเลย มาเนี่ยไปตลาดเนาะ มันต้มจืดพอดีเลยพี่น้อง มาเลยครับพี่น้องครับมากินน้ำกันนะครับแซ่บๆน้ำกันนะพี่น้องนะ ไผ่กับติ๊บข้าวเหนียวมานั่งใส่น้ำกันเลยครับ จำน้ำพอครับพี่น้อง น้ำเมื่อ ตกน้ำ บางที่พี่น้องเขามาคอมเมนต์แล้วนะครับเนาะผมจะ บางที่ผมอาจจะติดการที่งานนะพี่น้องเด้ออาจจะตอบคอมเมนต์สายเนี่ยนะครับเนาะ อ่ะ กราบขอโทษขออภัยพี่น้องไปล่วงหน้านะครับเนาะหากบางที่ผมอาจจะตอบคอมเมนต์สายนะครับเด้อ ว่าบางที่ถ้าบ่ตรงวันหยุดจังซี่ผมอาจจะ กับวันผมเฮ็ดงานเนาะครับเนาะ แต่ แต่ผมก็ สัญญาพี่น้องครับสัญญาว่าตอบผมจะตอบคอมเมนต์พี่น้องทุกคอมเมนต์นะครับเนาะ แต่อาจจะสายเนี่ยเพราะว่าผม วันธรรมดาผมต้องทำงานนะครับเนาะบางทีก็บ่ค่อยได้ ได้อ่านได้เบิ่งคอมเมนต์ครับผมเพราะว่าต้องทำงานเนาะครับเนาะ ใส่พริกไปสองหน่วย เผ็ดขนาดพี่น้อง <laughs> เจอพริกไปสองหน่วย เผ็ดจี๊ดเลยครับ <laughs> ถ้ากระแสบพี่น้อง ต้องเสียเนาะครับเนาะขันลาบหมูขันบ่ ให้มันมีรสจัดจ้านเนี่ยมันก็บ่แซ่บเนาะ แต่ว่าไม่เป็นตัวมันพี่น้อง กับลาบหมูนี่เขากันขนาดนี้ คุยพร้อมจำพร้อมครับ <laughs> ลาบหมูครับ ขอโทษขออภัยพี่น้องนะครับบ่ได้เฮ็ดให้ใครพี่พี่น้องเบิ่งตอน ตอนในขั้นตอนปรุงลาบเนาะครับเนาะ เอาไว้รอบหน้านะครับเนาะ โอ้สุดยอดเลยพี่น้องแซ่บครับ เอาไปต้มเขากันได้ครับลาบหมู โอ้ย เผ็ดจังสีเลยพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวเทไปสามลูกนะครับเนาะสามเม็ดครับ เผ็ดขนาดนี้พี่น้อง แซ่บๆครับ ขออนุญาต กินน้ำนิดหน่อยนะครับ เรียบร้อยครับสำหรับคลิปนี้พี่น้องลาบหมูครับ ลาบหมูนะครับรสเด็ดครับเกือบเบิดเลยพี่น้อง เสียบแห้งครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะฝากพี่น้องไว้ซ้ำนี้ก่อนนะครับเนาะไว้เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมนะครับเด้อเขามาแรงก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการให้คลิปต่อๆไปพี่น้องเขาได้ติดตามไปรับชมกันนะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ